กรี๊ดกันทั้งประเทศ ตารางคะแนนล่าสุดไทยขึ้นอันดับ 1 ครั้งแรกเช็คด่วน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลก 2022 FIVB Volleyball Women World Championship 2022 ที่สนามเออร์โกอารีนาประเทศโปแลนด์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 65 กลุ่ม B วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลกลงสนามนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเอาชนะโดมินิกัน ทีมอันดับ 8 ของโลก 3-2 เซต 31 29 16 25 21 25 25 22 และ 15-11 ทำให้ลงสนาม 5 นัดในรอบแบ่งกลุ่มทำผลงานชนะ 4 แพ้ 1 นัดมี 10 คะแนน โดยจากชัยชนะดังกล่าว เป็นการเอาชนะโดมินิกันได้อีกครั้งในรอบ 5 ปี โดยครั้งสุดท้ายที่ไทยสามารถเอาชนะโดมินิกันได้ ต้องย้อนไปถึงเกมคัดโอลิมปิกเมื่อปี 2016 ล่าสุดเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ ได้โพสต์ตารางอันดับคะแนนล่าสุด วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 กลุ่ม B ไทยขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ชั่วคราว นับแมตช์ที่ชนะก่อนคะแนนรวม 1 ไทย 2 โดมินิกัน 3 โปแลนด์ 4 ตุรเคีย